เดี๋ยวรับไปก่อนไปอะไรไม่รู้ เอ้ย ผิดทาง เออหรือเราต้องคุยกับไอ้เจ้าของร้านขายของนี่หว่า แล้วก็ต้องคุยกับพ่อมด ซึ่งพ่อมดก็ยังไม่เปิดประตู เมื่อไหร่เมื่อไหร่จะเปิด
พอมดยังไม่ส่งไลน์มาเลย
ส่งไลน์
ต้องไปดูไอ้นี่ก่อนไอ้แผ่นทองที่บ้านร้างอ่ะ
ต้องมาดูทุกคนใช่ไหมเนี่ย
แล้วพอ เขาดูไปแล้ว
มันขึ้นภาษา อีไต
อืมแล้ววันพรุ่งนี้โอ้ยพรุ่งนี้ฝนตก
อ้าวเพนนี
ไหนเจอที่ไหนวะดูแมปเลย
อันนี้มัน stalker นี่หว่า
อ๋อโอเค
อ้าวเอาเพนนีเดินหนีเร็วอะไรเนี่ยเพนนีไม่นะ
เขียนที่หน้าเจ้าไง
ลอกสโต๊กสโต๊กสโต๊ก อ๋อเพนนีมันนั่งชิ้งช่อง
เดี๋ยวไปนั่งตรงไหนวะ
เพนนีมันนั่งชิ้งช่องอยู่ตรงนี้นี่เอง
ใต้ต้นไม้แน่เลย
ถึงว่าไม่รีบเดินปวดฉี่นี่เองโถ่เอ้ยขอโทษขอโทษ แล้วเราก็แอบดู
หมดกัน
แล้ว คนโรคจิตเลย